คือขาเห็นของข้าทุกคนเลยนะปาดกินเยอะเมิดแล้วขานี้นะแม่งแตันี้กับตัวนี้นจิน้นซีฟูดมาตัวนี้ใส่ลงไป ตัวน,นี้ง่ายเลยทุกคนเนียมา,มาเดี๋ยวทุกคนเนีํยกินนมกัน ครับทักทายสบายดีแล้วก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนตอนนี้ล่ะยามเช้าๆนะคือเฮากาันเมื่อคืนนี้กลับไปกาดทุกคนเลยไปกาดผัดหมานให้เจอนนะได้เห็นตัวนึงทุกคนเลยมาเมื่อคืนนี้ละ่ะเอ็ดกินแล้วก็นอนเอ็ดเป็นซอยจุกินมันจจว่าป้าทุกคนมีค่อคยกินยกเยอะเธอนะเอ็ดเป็นซอยจุหนางกอบนะ เอาไปขางให้หนังมันแห้มแล้วก็ซีนซีนตีดหนังนแห้มมันซุกมันนะก้นะพอแล้วก็เอาเออกมาแล้วก็ซอยซอยเอน็นคุยเจวนี่ป้าต้องมีเยินมันง่ายทุกคนในความมันแซ่ในซีนหอมทุกคนเลยแต่เมื่อเสานี้เฮากับพี่อ้อาละเส้าได้ทุกคนเลยเมื่อเสานี้เพราะว่าเฮามีเห็นกนลิ่นเลยนะเฮาได้เห็นแล้วก็เลยบาซเอิโคเห็นกลิ่นนะเมื่อเสานี้นะแล้วก็ โคเห็นแล้วแล้วก็สิได้ไปหาเลาะหากิน้อนะเดี๋ยวสิยูนึ่งข้าวนึงน้ำวบก้อนทุกคนนะว่านึ่งใส่กะบ,บังมันกะเฮดเห้ยะได้ทุกคนน่านซุกนึ่งใส่กะบ,บังนี่โอ้มาคืนนี่นะหินแตะอย่างนี้ทุกคนเห็นดังขนาดเลยนะต่ำป้าตอ๊กกระดแต่เฮาอยู่ไกลมันนะป้าเผาออกไปหากินทุกคนป้าเผาเอาการเขาดังไฟไว้แล้วเอาการ พอดีหินไต้ดังคักเลยนะอันนี้คือนอนนะทุกคนเนี่ยนะเขานอนอยู่นี่นะเมื่อคืนนี้นะพอดีเอาไพตังล้มนี่แล้วก็เหมาอน้ำเหมาะตกบวชือเขานะเขาก็เลยนอนอยู่นี่เด็กโอ้โหทุกคนเนี่นะยน,อน,อยน,นี่อันนี้คือขาหินของข้าทุกคนเนี่ย นะปาดกินเยอะเมินแล้วขานี้นะแม่งแต่ตัวนี้กับตัวนี้เห็นกับบแมนซาดย์แย่ประเดทุกคนเลยเห็นประมาณสองโลนี่ยโล่สองโล,อ,ลอ่แหละเสียบเลยทุกคนโอ้หมดตึกแล้วตื่นมากคือเยอะเข้าวทุกคนซิมข้าวกับเมินเลวนะดิฉันนึ่งทุกคน เดี๋ยวนึ่งเข้าจังกันมาเอด,เอดกินนะซีม้นก็เยอะโซนไหนซีกินเลยทุกคนสบายในะยุคเดียวกุกคนนะเอาเอ็ดไปนี้แลละกลิก่อคืนนี้นะ แช่กัาเก้าคลยจิ้มข่าวจว้านะมาพันใสบักพักเลิศนะทุกคนืวมาพักนั่งเลิศจิ้มซีฟูด้ดมาอืมอ้ม แบบสุดยอดเลยทุกคนเลยหนังมันนะหนังมันนีเบาะแสนึงอืนนนะมอืมอื มานจาะอันนี้นึ่งข้าวก่อนทุกคนเลยเจาะบ,บ้างนึ่งข้าวก่อนเออเอาจอล,ลายๆหู้ ก็เอาน้ำเข้าทุกคนเลยหลังที่เข้าจอได้แล้วก็เข้ากับไปคูดคูดขี้ฝอ,อยนะนะคูดเอาเป็นไปนี่เอาป้อนถือว่าเป็นกระเต้วมันทุกคนเลยตัวอัดหูตัวเข้าเจลงและป้อนเข้าไปเลย เดตรวดเลยหลัง okay, จากนั้นกลับไปค้างได้นะ <Okay. S 1> มุยเข้าเขาก็เต็มประโลดเลยเข้าก็ เงันท่าเข้านะทุกคนเข้าไปเลยมาฟักเห็นสิโคนะรีเข้าสซุกต่างขึ้นนะตับมันนี่เอาเฮวอมาแนละ้วมาเอาไปกินแล้วตับมันนี่ กรบไ๋ายมันแด่งฟาดเรียบร้อยหนังมันนี่โดนลอกไปแล้วทุกคนก in ินเต็มคืนนี้ บรรยากาศสดๆเลยทุกคนเลยแบบชื่นใจค่อยลายนะแบบมาใช้ชีวิตอยู่แบบนี้ทุกคนเลยเอ้าตกแล้วชื่นใจลายนะเพราะว่าแบบบุริเง,ง,งียง,งทุกคนบุรีเงยดหรือแบบปนสมองเลยนะหรือว่าแบบสบายสบายใจเลยนะนี่แต่ละเงินเสียงน้ำไหลเอ้าโอ้โอ ฟักนั้นท่านได้แล้วใ่ทุกคนเลยพอดีเข้าปูดน,นะเข้าก็เลยไปเอาอ้อมาหนํำหลพู้ทุกคนเลยมันยื้ขึ้นมาแล้วก็เข้าไปเอามาพ่อเอนนะเดี๋ยวคว,ว,วัดเอ่อนนะมันสุกแล้วเข้าสิได้บ้างนะก็เลยควัดเอาทุกคนเลยควัดเอาอ้อไนี้เลยเอ๊ะเข้าเข้าก็เดี๋ยวจะได้ตีหนึงทุกคนในบ้างนึงน,นะ ok lấy thân này nhá Chỉ hùng ý băng với chỉnh càng viên hồ <laughs> อันที่คาดบ่ได้ก็คือใบมะกรูดนะทุกคนเนยใบนี้แล้วหอมนะเติคมความหอมตัวนี้ใส่ลงไปดูดแล้วกลับไปค้างได้เลยทุกคนเนี่ย อาแต่กินเหมือนกันน่าสิเลิกกินนี้นะเพราะว่ากิ่นคนเดียวทุกคนนี้ ปูนไว้แท้ทุกคนเอาแหละนูำนโคตไวนหอมแล้วทุกคนเนอย้ยหอมใบมะกพูดน,นะอ,อะนบผ็ดจแซ่บเลย นี่ทุกคนเลยซุกเป็นที่เรียบร้อยนะโคเห็นเขาก็โอ้จะแซ่แบคักนะนี่สุดยอดเลยหอมมันมันจะหอมอันนี้ทุกคนเลยหอมใบมะกรูดนะเดี๋ยวซิซีมเห็นเบิ่งนะเขาก็แต่ในยะูซิซเลยมันมันแดดอยู่ฮัน่นเขาก็เลยย,าย้ายเฮั่มหอมนะความหอมนี่มีเท้าบ้าทุกคนเลย หอมมันรีทุกคนไปเดี๋ยวไปหากินข้าวกินน้ำได้ทุกคนเดี๋ยวมันนี่กัเดี๋ยวสิมาแกะข้าวไอ้ก้อนทุกคนเขาเนิ่งตื้มอีนะอ,อินวาสีกินสะบั้งเดียวผัดย่ามันกินพ่อมันป้าออผัดกระลังแซ่บผัดข้าวเมดนะก็เลยเนิ่งตื้มอีนะลามเรียบร้อยทุกคนเลยแกะเอาเลยนะโอ้ยเสียดายเสียดายย่าย่าแม่แต่จะคิด เด้ทุกคนเลยสุดยอดเลยนะยสุดยอดความหอมนี่จำน,นึงใช้บังคลามนะอมทองทอนสามทอนสุดยอดไปพูดเลยอันกินท้ากะแลลวไปที่เรียบร้อยได้ ก็ไม่นี่ก็ขออนุญาตกินขามอ่อทุกคนเลยเนื่องจากว่าห้าอาท้ยมาเบอร์เดียวนะเอามาแล้วพอมันเตะซ้ำานะแถวนี้นะมันโบมีกรบบังไม้นะคับน,นั้นหา้ามีกรบบังไม่ห้ากับบกขินขามอ่อเนาะเพราะว่ามันมันคลั่มนะทุกคนเลยบางคนนี่ก็นับถือว่าเป็นคลิม่มในกินขามอ่อเนี่ยแบบอันขั้นเป็นแบบได้รู้ได้แม่แห่งเต๊กคลั่มที่สุดไม่กินหมูเดียวย้อนนั่นกินข้ามอ่อข้าแห่อะไรทุกคนเลยแต่ก็ห้ากบมาป้ามาด่านนะทุกคนเลยมันโบมี ถอยลายนะถือมากันหญ้านะเอาก็เลยเอามาเบอร์เดียวกิน้าวหมอทุกคนเลยเอ้ายามั้ทุกคนเลย,เย,เลยบัาว่ากันมาทุกคนเลยโคเห็นจแซบมื้อนี้นี่เฮาเอ็ดแบบบรรยากาศสดๆเลย,เลยทุกคนเลยกินกินกลางแกงนะกินน้ำลายอยู่แกงเลยนะกินแล้วก็อ้ามน้ำเลยนะฮอรนแห้งทุกคนเลยไปลุยเลยคำแรกคำแรก คำแรกคำแรกโแม่นคำามมงเฮ้าได้คำแรกนี่ขอเงินให้เะทีเพื่อนเอา้าทำรูมหลาเนเด้อมาทุกคนเลยกินข้าวทำกันมึงนีนะจัดการผ้าแกงเลยนะสุดยอดเลยโอ้เย็นเย็น,ยนทั้งพื้นแล้ววันนี้เชิ่อ ยาได้แล้อืมต้อน,นง่ายเลยทุกคนเนี่ยปะเดี๋ยวทุกคนเดี่ยกินนมกันอืม หึงหงได้กินเทนึ่งกัะเล็ดมันก็คักเลยทุกคนเนาะสุดนายก็เต็มบงเต็มบงเลยอืม,อม ้อนแห้งทุกคนเลยตาแดดนะกินไปอ้ำน้ำไปสุดยอดเลย หอมอันนี้เนี่ยข้าจี้ละมาก็เยอะเข้าเลยามานะแต่ว่าสูรในพานเพื่อนนี้เพื่อนบ่อนี้บอกให้เกือมาก้อนทุกคนให้คนกินอิม่มจย่งเกือมานะฉะนั้นมนาะมาบอ่อสงความเจ้าหนายนะเพราะว่ามันมันเข้าเกือมันได้มันแห้งได้ใจนะมาเขงในพานนี้ในพานในพานง่ายเพื่อนบ่อมานะเพ็่นเบ้อนี้ให้เกือเข้าตำหลัง มานี่มันจะฟังความนะอืมอยอดนี่แซ่บฮะพวกเรอืม,อม มาก็เยอะเข้าแล้วเดี๋ยวฮ่าสิกอยนี่กระดูดแล้วก็มีซีนมันแน่นะอันนี้นะกอยให้มันนะมึงเนี่ยก,กินขมอนี่มึงน,นะ,ะมากกับฮ้อนปนกคนเลยย่ามน้ำมันก็กินนี้เด้อตัวเด้อกิน โคตรเย็นเลยทุกคนเลยปลาเตแบบมันเป็นอ่างนะทุกคนอ่างแล้วก็เสดิบแบบนี่นะโอ้ยรับโองนะพ่อเสดมือทุกคนเลยมันแดดแบนนี้นะอ้า ม,มักการที่สายสีวิตวันนี้ทุกคนมันเล็บมันเบิ้งมันเล็บง่ายดีนะเข้าขันเข้าเมืองเข้าเพลิอนอึดอัดทุกคนในห,ห้อนนะแบบเป็นแบบอบเอานะขันเอามาถือแบบธรรมศาสตร์ไปนี่นะถึงมันสีห้อนแต่ว่าทรงเวลานึงเข้าเข้าต้มเข้าผมต้มไมทุกคนเลยเข้าไปแล้วมันสีมีลมเย็นจอยจอยแบบเป็นคืออายน้ำถือเข้าอีกนะอาอเป็นหมอมนะ กระตนกระโตเฮานี่อายมันสีเย็นเย็นนะทุกคนแบบนี้ก็มันเ,นเฮเธออยู่สบายนียอยู่ป่าเนี่ยแบบมันอยู่มงเลิอกก็ได้นะที่ดดนเฮอขอแต่เฮอ,อมันมีน้ำทุกคนไอขอแต่มีน,มน้ำสะดวกและสบายและอยู่ป่าเนี่ย สุดยอดเลยทุกคนเลยพ่อแซมมือ,อย้ด้อยู่นี่เชอะ ไปคนเลยหลังจากกินข้าวกินน้ำอิ่มแล้วก็อาำน้ำแล้วนะสิพามาไปหาลอลินก่อนทุกคนเลยมันแดดแบบนี้นะขันมันเห็ดน้ำเล่นเจ้าว่าพอจิ๊ด้แ่แดดน,นี้นะ เอ้าทุกคนเลยคลิปนี้กะบโมมี่อย่าลายนะคือท้าอ้ามน้ำอ้ามเพลย์แล้วเขากับสเอาไปหาลัดแรงเลยนะวันนี้ไปหากินมากินแรงนะว่ามันสิแมนอย่างกาติดตามไปในคลิปหน้าหรือว่าไอพีหน้าทุกคนเลยเอ้าคลิปนี้กัเอาสซนี่ก่อนทุกคนเลยขอขอบคุณมากุศลทุกคนที่เข้ามาติดตามส่มกำลังใจให้นะเดี๋ยวคือหน้าคลิปหน้าพอๆเดี๋ยวไม่คือเก้าทุกคนเลย